บอกว่ากลับแล้วนะ
มาแล้วนะ
กลับแล้วนะ
จะตก
เค้นเค้นตาแดงๆเค้นตาแดงๆ
เห็น รู้อยู่นานไม่ได้เห็นอ่ะ ลิ้นติด
<laughs> แสบมาก
ลิ้นติดเห็นไหม ไม่ได้เห็นนาน ตัง
ไม่เคยใช้
ไม่เคยใช้ ตังพี่ตัง
ตังตังไม่รู้จักแล้วอ่ะ
ไปแล้วนะ
แล้วนะบ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้ว ตกเลยเข้าไป
ทำทำตาแดงๆเอาเอาเอาน้ำสาดแปะแปะตาหน่อย
ไม่มันจะไปอาบน้ำ
อุ้ย
ไปอาบน้ำ
เขายังอาบไม่ได้ เขายังอาบไม่ได้
ทำไมอ่ะ ไปอาบน้ำ
เขายังอาบไม่ได้
ทำไม
เขาปรึกษาพิธีนะ
เราไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ
บอกให้ไปอาบน้ำ
ยังไปอาบไม่ได้
ทำไม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอาบ
ก็ไปอาบดิ
ฮะ
ไปอาบน้ำ
เรานั่นแหละไปอาบน้ำ
ไม่อาบนอนเลย
โอ้โห เน่าอ่ะ
หอม หอมอยู่
อายก็ว่า โอ้โห เฮ้ย
สักที
คอรัสนะ คอรัส
อืม
ร้องคอรัสด้วยเออแค่นี้ โอเค
เออ
โอเค เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจจะไม่อยากถาม กลัวรับมันไม่ไหว เอาใหม่
อะไร โอเคหนูก็เหมือนกันนะ ค่ะค่ะเลยเหรอ ค่ะเลยเหรอ อาบน้ำแล้วนะรีบนอนนะ
ในใจก็เก็บ
พี่ทีเมื่อกี้แท็บบี้เรียก นานมากแล้วน้องรอ
พี่อาบน้ำอยู่ตะกี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่บอกออฟก็ได้บอกให้เรียกแท็บบี้มาใหม่ก็ได้ น้องจะเช็คคีย์มั้ง